กุ้งตัวเนี้ยเป็นกุ้งที่ทำยากที่สุด เพราะวัตถุดิบต้นทางมาไม่สดจริงเนี่ยมันจะเละ
อันนี้คือหลงรักมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seafood Therapy ค่ะ เอ๊ะวันนี้ดูแปลกใหม่ใช่ไหมยิหลานแล้วก็ทีมงานทุกคนค่ะ จะพาทุกคนมาชิมซีฟู้ดรูปแบบใหม่นะคะ สุดหรูสุด Exclusive ที่ Table X กันเลยค่ะ ตามมากันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ข้างใน Table X กันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พี่หมูเนี่ยกำลังแนะนำอยู่ว่าเมนูแรกของเราจะเป็นอะไรยังไง แล้วก็ทักทาย guest ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้คือออสตาริโกนะครับ
อันนี้เป็นหอย Oyster Regal นะคะ แน่นอนก็ต้องจาก Thammachart Seafood นะคะ แล้วที่เราเห็นที่มันมีไอน้ำเมื่อกี้ค่ะ เป็นการเทด้วย liquid nitrogen นะคะ เราก็จะเห็นขึ้นมาเป็นไอน้ำเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยเนาะ แล้วก็มีครีมซอสข้างในค่ะ
And the special is a top with the caviar. This Siberian classic from Thammachart. Please enjoy.
หนึ่งสองสาม ขอตัวช่วยนิดนึง อร่อยมาก ตัวหอยเนี่ยมันหวานแล้วก็มีความนุ่มแต่เด้ง ส่วนตัวซอสเนี่ยจะมีความ creamy มากๆ แล้วก็คือมันเข้ากันได้ดีอ่ะ มีความหวานความมันความเด้ง เป็นคอร์สเปิดที่แบบประทับใจแล้วว่า รอดูต่อไปนะคะ ว่าคอร์สต่อไปจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
มาสิ มาใกล้หูสุดอะกินอะ Perfect. The fresh scallop from Hokkaido, import by Thammachart. Top with the Osetra caviar from Germany. Please enjoy. Thank you.
ต่อไปก็เป็นถึงคอร์สที่ 2 นะคะ อันนี้แบบฮารุฮาราที่สุดเลย เพราะว่าท็อปปิ้งด้วย Oscietra caviar ด้วยนะคะ จากเจียเวรี่ ตัวที่เป็นนางเอกเลยก็คือ scallop นะคะ หรือว่าตัวหอยเชลล์จากฮอกไกโดนะคะ แล้วก็มีซอสที่ทำมาจาก ตัว lobster นะคะ หรือเราเรียกว่า lobster bisque ค่ะ แล้วก็ top อีกนิดนึงนะคะ ด้วยซอสหมึกดำนะคะ หรือว่า squid ink นั่นเอง เห็นเนื้อข้างในไหมใหญ่มโหฬารหนาสุดๆอ่ะ ไม่อร่อยเลย อันนี้คือแบบอร่อยสุดๆ มันสุดจริงๆอ่ะ ตัวฮอกไกโดคือหวาน แล้วก็ตัว lobster bisque อะค่ะ เชฟว่าเอาเปลือก lobster เอาไปปั่น มันก็จะมีความหวานมันเค็มเข้ากัน ก็มาถึงคอร์สที่ 3 แล้วนะคะ นี่ก็เป็น carabineros ซึ่งคือกุ้งจากสเปนนะคะ ซึ่งเป็นกุ้งที่ได้ชื่อว่าแพงที่สุดในโลกเลยนะคะ คือเนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ยค่ะรสชาติดีอยู่แล้วนะคะ เชฟก็แค่ torch หรือว่า burn ด้วยไฟเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีซอสที่ทำจาก broad bean หรือว่าถั่วลันเตานะคะ top ด้วยคาเวียร์นะคะ Jewelry คาเวียร์ beluga เลย มีขนาดที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีสีอมทองด้วยนะคะ มี brioche นะคะทรัฟเฟิลคือทรัฟเฟิลเป็นอะไรที่สุดของสุดของสุด ทั้งทรัฟเฟิลทั้ง beluga ทั้ง carabineros ความแพงบวกแพงบวกแพง เป็นอะไรที่แบบรักสุดๆเลยสำหรับจานนี้นะคะ นี่ อันนี้คือหลงรักมากๆ อร่อยที่สุดเลยค่ะเชฟ
จะบอกนะครับว่ากุ้งตัวนี้เป็นกุ้งที่ทำยากที่สุด นะครับ เพราะว่าถ้าวัตถุดิบต้นทางมาไม่สดจริงเนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยต้องถามคุณอิรันว่ามันจะเละ
คือนอกจากว่าวัตถุดิบเนี่ยต้องดีแล้วด้วย คือเชฟก็ต้องรู้วิธีการในการทำนะคะ ว่าทำไงให้อร่อยที่สุด เราก็เอาซอสจากหัวมันมาค่ะป้ายมันเข้าไปเนาะ บินอ่ะดีมาก
มา จานนี้เราจะเห็นซุปหรือไม่เห็นดี
เห็นได้ค่ะเชฟ
เห็นเหรอ เห็นเหรอ
โอ้
เอเวอเรสต์
อยากจะบอกว่าหาซุปไม่เจอ มันหอมแล้วก็มีความ creamy truffle จัดเต็มมากๆ อันนี้ก็คือเป็น King Salmon สายพันธุ์ที่แบบดีที่สุดนะคะ มีการคัดสายพันธุ์แล้วจากนิวซีแลนด์
มา เอาไม่เอาถาม
ต้อง Ora King Salmon เท่านั้นเนาะพี่หมูเนาะ
ใช่
ดีสุด ก็มาถึงเมนูต่อไปคอร์สนี้เนี่ยจะเป็น Ora King Salmon นะคะ มาจากนิวซีแลนด์ค่ะทุกคน ความพิเศษของเขาก็คือว่าเป็นสายพันธุ์ King Salmon ที่คัดเลือกสายพันธุ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด แล้วชื่อเล่นของน้องก็คือวากิว of the Sea คือเปรียบเสมือนวากิวแห่งท้องทะเลนั่นเอง ฉ่ำหวานมีความอูมามิตามธรรมชาติหิวเลย แล้ววันนี้เชฟก็มีการ plating ด้วยเห็ดหอมแล้วก็แครอท beluga คาเวียร์แล้วก็ béarnaise sauce นะคะ ตามสไตล์ฝรั่งเศส อันนี้คือการ cooking ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ คือว่าด้านในเนี่ยจะไม่ well done คือสุกกำลังดีด้านนอกสุกแล้ว ด้านในยังคงมีความชมพูส้มๆแบบนี้นะคะ perfect cooking ที่สุด
เราไม่มีไงพี่
คืออันเนี้ยคือสวรรค์ของคนชอบทานแซลมอนมากๆฉ่ำเหมือนข้างในหนังกรอบพร้อมกับความ
ปลาขอเป็น
กรุบๆนะคะของเบลูก้าคาเวียร์อร่อย
แบบเดิมก็คือคอร์สกัน
มากๆ เดี๋ยวเรามาลองดูคอร์สสุดท้ายนะคะ เป็นคอร์สของหวาน ซึ่งเป็น signature เลย
ซื้อหมด
ของ Table X ค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็
So
เชฟกำลัง plating อยู่นะคะ
so just one
มีการ brush ด้วยช็อกโกแลต
so have the all
ทำจากตัว
จริงเวลา
rice cracker นะคะหรือข้าวพองอันนี้ก็จะโรยด้วยผง dark chocolate เนาะแล้วก็จะเป็นตัวไอศครีมวานิลา
ตามที่บอกมันจะดี แต่ถ้าเราคุณนายเนี่ย เหมือนครั้งหนึ่งเนี่ยที่เคยทำโคเมซี ยูกา the made for the
ห้าม ใช้ช้อน ห้ามใช้ส้อมให้ใช้มือในการทาน
and the crust. The Thai people, when you cut out, they still have foie gras on the plate.
เนาะ นี่
You eat, they still have the egg and
มันมีความแครกเกอร์เนาะกรอบๆข้าง
forward.
นอก
This chef,
ก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวไอศครีมอร่อยมาก
I know the owner Japanese.
ทุกคน ก็วันนี้คืออิ่มแล้วก็อร่อย แล้วก็รู้สึกแบบแพงสุดในทุกๆวันที่ได้ทานข้าวมา
อารัก
มีความ luxe มากๆ แล้วก็วันนี้
ว่า
เรียกว่าคุ้มที่สุดได้มาทานที่ Table X นะคะ แล้วก็ขออุบไปก่อนว่าเราจะมีการ collab อะไรกันยังไง วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะคะกับ Seafood Therapy เป็นกำลังใจให้หลานแล้วก็ ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์และก็กดสั่นกระดิ่งและก็ subscribe ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ